เปิดบ้านกรีนอัชพร ทิ้งชีวิตหรูไม่สบายเหมือนนางเอกคนอื่น กรีนอัษฎาพรได้ไปออกรายการและพูดถึงชีวิตจริงที่ไม่มีใครทราบมาก่อนว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเธอมีหนี้ก้อนใหญ่ โดยส่วนหนึ่งมาจากการที่คุณพ่อไปยืมเงินนอกระบบมาเกือบ 50 ล้าน โดยงานนี้กรีนได้เผยให้ฟังว่า จริงๆคำนวณตัวเลขไม่ถึงขนาดนั้น แต่อยู่ในตัวเลข 8 หลัก ซึ่งถือว่าหนักสำหรับเธอพอสมควร และตั้งแต่คุณพ่อเสีย เธอก็เป็นเสาหลักรับผิดชอบตรงนี้ทั้งหมด ทำให้จากนี้ต้องประหยัดมากขึ้น แต่เพราะกำลังใจจากคนในบ้าน และแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักร จึงทำให้เธอไม่ท้อและเชื่อว่าจะปลดให้หมดภายในระยะเวลา 10 ปี กรีนเป็นคนคนหนึ่งเนาะที่มีชีวิตเหมือนกับพวกพี่ และเบื้องหลังเราก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว เพียงแค่คนจะรู้หรือเปล่า ซึ่งก่อนที่กรีนจะไปออกรายการแฉ มีออกรายการของเกลือวันเดอร์ก่อนของทางช่องวัน เพื่อไปโปรโมทละครด้วย รายการมีหัวข้อขึ้นมาว่าชีวิตจริงกับชีวิตในละคร คือชีวิตของแก้วและกรีนก็ไม่ได้ต่างกันลำบากเหมือนกันเลยมีโอกาสได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ ตอนนี้ยังเหลือยอดอีกเท่าไหร่ คือจะบอกยังไงดี มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ค่ะ ด้วยความที่เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจทางใต้ด้วย กรีนไม่สามารถอธิบายให้ฟังเป็นตัวเลขเท่านั้นเท่านี้ได้ว่าเหลือเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่ากรีนก็ยังต้องจ่ายต่อ เรารับผิดชอบคนเดียว แล้วมาจากธันวาด้วยไหม จริงๆเขาก็รับรู้ปัญหาของกรีนมาตั้งแต่ที่เริ่มคบกัน แล้วคุณพ่อก็เคยคุยกับเขาเรื่องนี้เหมือนกัน อะไรที่ช่วยได้เขาก็ช่วย ทั้งที่เป็นเงินก็เคยช่วยเหมือนกัน ถือว่าพิสูจน์ใจอะไรกันได้หลายอย่าง ว่าเขาไม่ทิ้งเราแน่นอน ใช่ค่ะ เขาไม่ทิ้งเรานะคะ ไม่ทิ้งครอบครัวด้วย ทำให้เห็นว่าพอเรามีปัญหา ครอบครัวเรามาปรึกษาหารือ และหาทางแก้ไข ใครไม่มีก็ไปช่วยเรื่องอื่นแทน ทำให้เห็นว่าครอบครัวเราแน่นแฟ้นมาก